เอาอีกแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับตัวรัน Delta เนี่ยนะครับผมที่ผมเพิ่งลงแจกไปเมื่อ ห้า วันก่อนนะครับจะเป็นเวอร์ชันหกแปดห้า นะครับในตอนนี้ก็ได้อัปเดตใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นเวอร์ชันหกแปดหก นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครเนี่ยนะครับผมที่เข้าตัวรันไปแล้วมันขึ้นให้อัปเกรดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมสามารถถอนการติดตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็กดไปที่ตัวรันเก่านะครับผมแล้วก็กดไปที่ uninstall หรือถอนการติดตั้งแล้วก็กด confirm ลบออกไปได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับตัวใหม่นะครับผมผมก็ได้อัปเดตไว้ในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าเว็บไปได้เลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าเว็บไปเนี่ยนะครับผมก็ไปปลดล็อกลิงก์อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมจะสามารถดาวน์โหลดตัวใหม่ได้แล้วนั่นเองนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ดาวน์โหลด for Android ตรงนี้ได้เลยนะผมกดเข้าไปนะครับนี่นะครับทุกคนก็จะอัปเดตเป็นตัวใหม่แล้วนะผมเวอร์ชันหกแปดหกนะครับก็กดปุ่มสีฟ้านะผมเพื่อทำการดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็กดไปที่ดาวน์โหลด anyway นะครับผมหรือดาวน์โหลดต่อไปนะครับมันก็จะมี detail หรือรายละเอียดขึ้นมาตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็รอมันดาวน์โหลดได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนเมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ติดตั้งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็กดเปิดเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีให้อนุญาตการเข้าถึงไฟล์นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดติ๊กไปได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็กดย้อนกลับมาหนึ่งทีนะครับอ่านี่นะครับผมมันก็จะมาเข้ามาที่หน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยได้เลยนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับผมผมก็ได้เข้ามาในตัวรันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าทางตัวรันเนี่ยนะครับก็จะขึ้นตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเอาคีย์ออกไปนะเพราะว่าเหมือนน่าจะมีปัญหานะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถเล่นได้โดยที่ไม่ต้องหาคีย์เลยนั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเอาคีย์ออกไปนานเท่าไหร่นะครับทุกคนถ้าหาคีย์มันกลับมาแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องหาคีย์ตามปกตินั่นเองนะครับซึ่งสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการหาคีย์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปที่ผมสอนไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนั่นเองนะครับก็จะมีทั้งสอนหาคีย์นะครับผมแล้วก็สอนใช้งานตัวรันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือมาอัปเดตในส่วนของตัวรันใหม่ให้ท่านผู้ชมนะครับก็มาสั้นๆประมาณนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ